ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองครับ สำหรับวันนี้เราจะทบทวนใน
สอนให้ลง
เนื้อหารายวิชา
ปฏิบัติให้ก่อน
สุขศึกษา สำหรับภาคเรียนที่หนึ่งเราจะไม่มีการสอบระหว่างภาคก็จะให้นักเรียน
คนจะสอนต้องรู้ก่อนว่า คนฟังคนภาวนาคนกำลังทำสมาธิภาวนาแล้ว
ทำ ใบงานชิ้นหนึ่งชิ้นสองให้เสร็จแล้วก็
ทำดีอย่างไร
คุณครูจะส่ง Google Form เป็น
จึงจะนำไปบอก
แบบฝึกทดสอบให้นักเรียนเพื่อที่จะได้เก็บคะแนนกันเลย
ลูกบอก
นักเรียนก็สามารถที่จะทำได้ที่บ้าน
ไม่ว่า
ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เราจะไปเฉลย
เที่ยว
ใน
หวาน
ส่วนของใบงานชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองครับ
ก็คืออาการ ของที่ ของหวานเลยก็ไปบอกว่าเที่ยวไปเป็นไทยหวาน เป็นไปไม่ได้ที่ จะบอกได้ด้วยความรู้ ต้องผิดหวัง แต่หลวงพ่อเรียงไม่ให้หลักอันนี้ผมมา ผมก็เลย พอลง เสร็จผมก็คิดว่าผมไปถามพระเจ้า ตามแปล ระดับใหญ่ก็มาเรียน แต่ว่า การ คนที่ติดตรงกับ คนรอวัชิระเองต้องมาสอน แต่ว่า จากนั้นเลย เขาคิดว่าการลงทุนปฏิบัติอะไรนะ อะไร จะมา
นี่จะเป็นชุดเฉลยวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สอง
ไม่เอาความ ที่เรียกว่าทำ
ชิ้นงานที่หนึ่งก็จะ พูดถึงการดูแลรักษาหัวใจ
ภาวนา ก็เข้า
ลักษณะของหัวใจ อยู่ทรวงอกด้านซ้ายทำหน้าที่สูบฉีด เลือด
สาวต้นไม้เอามาทำให้
ไปหล่อเลี้ยงร่างกาย
สวยงามน่า
ของแต่ละบุคคล ของตัวเรานะครับ
อธิบายความเป็นมาของ
ก็จะประมาณนี้ วิธีการดูแลรักษาก็
เรา แปล
ออกกำลังกายสม่ำเสมอรับประทาน
ทั้ง เรื่องจะเอาไปเดิน
อาหารผลไม้ผักและพักผ่อนให้เพียงพอ ก็จะประมาณนี้การดูแลรักษาหัวใจ รูปภาพหัวใจนะครับต่อไปเราไปดูชิ้นงาน ที่สอง จะพูดถึงในเรื่องของหน้าที่อวัยวะภายในต่างๆสาระสำคัญอวัยวะภายในร่างกายมีลักษณะหน้าที่แตกต่างกัน เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตและเจริญเติบโตตามปกติ เราจึงควร ต้องดูแลรักษาอวัยวะภายในได้ ให้ถูกต้อง นี้เป็นชุดเฉลยเลยนะครับ หนึ่งสมองสมองทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย สอง หัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือด ไปเลี้ยงร่างกาย สามปอดทำหน้าที่ฟอกเลือด สี่ตับทำหน้าที่กำจัดสารพิษเป็นแหล่งสะสมแร่ธาตุ วิตามินต่างๆ ห้าไต ทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือดแล้วก็ ขับมาเป็นปัสสาวะ ปัสสาวะของเรานะครับไตทำหน้าที่ขับปัสสาวะ หกกระเพาะอาหารก็ทำหน้าที่ เก็บอาหารหรือว่าบรรจุอาหารแล้วก็ย่อยอาหารไปในที่สุด ส่วนลำไส้ก็จะประกอบไปด้วยลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กลำไส้เล็กนี่ก็ทำหน้าที่ย่อยอาหารแล้วก็ดูด ซึมสารอาหาร ส่วนลำไส้ใหญ่ ก็ดูดซึม น้ำแล้วก็สารอาหารครับ สำหรับชิ้นงานที่หนึ่ง ก็จบลงเพียงเท่านี้ ต่อไปเราไปดูชิ้นงานที่สองกันเลยนะครับ ชิ้นงานที่สองอวัยวะภายในร่างกาย อันนี้ชิ้นงานที่สองนะครับ จะพูดถึงในส่วน ของการดูแลหรือว่าการรักษา เรามาดูคำถามข้อที่หนึ่งเลยนะครับนี่ การดูแลรักษากระเพาะอาหารก็ ตัวอย่างเช่น การรับ ทาน ให้ตรงเวลา แล้วก็ ย่อยง่าย การดูแลรักษาปอด ก็ กายครับ สูด ที่บริสุทธิ์ การดูแลรักษาสมองก็ ท่องเลข คูณ พักผ่อน พักผ่อนให้เพียงพอ สมองถ้าเกิดสมมุติว่าเรา ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เราก็ควรสวมหมวกกันน็อกนิรภัยนะครับ ไต ก็ ดื่มน้ำให้สะอาด เหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปเราไปดูตอนที่สองหรือว่าข้อที่สองนะครับ อวัยวะ อวัยวะใดไม่ใช่อวัยวะภายในก็ตอบ ตอบลิ้น สอง อวัยวะใด อยู่ในทรวงอก ปอด ทำหน้าที่ฟอกเลือดก็ ปอด สี่สร้างน้ำดีก็ตับ ควบคุมการทำงานร่างกายทั้งหมดสมอง โอเค อันนี้อวัยวะภายในร่างกาย <coughs> ต่อไปเราไปดูชุดที่สองกันนะครับ ชุดที่สองการเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดจะส่งผลต่อการทำงานของกระเพาะนี้ถูก อาการหน้ามืดเพราะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันเกิดจากการทำงานของหัวใจผิดปกติถูก การสูบบุหรี่ทำให้ สุขภาพไม่มีและยังส่งผลถูก ถูก ถูก รับลำไส้ใหญ่ไม่ได้ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารอันนี้ถูก การรับทานอาหารทำงานกันแล้วไส้ นี้ถูก การออกกำลังกายสม่ำเสมอทำให้กิจกรรม เป็นเจมที่ทำให้หัวใจได้ทำงานถูก ตับเป็นอวัยวะสร้างน้ำดีช่วยขับกำจัดสารพิษสะสมร่างกายมากเกินไปและเป็นหนึ่งสะสมแร่ธาตุวิตามินต่างๆ ข้อที่เก้าถูก สิบสารเสพติด หรือสารอันตรายเช่นกาวควันบุหรี่ ไม่ได้ทำลายปอดและไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แต่ต่อสุขภาพ อันนี้ผิด ผิดนะครับผิด โอเค สำหรับชิ้นงานที่หนึ่งชิ้นงานที่สอง ก็ เสร็จ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดไอใน Google Form มาสเตอร์จะส่งไปให้นักเรียนนักเรียนก็ทำ แล้วก็ส่งแล้วก็ทบทวน ใบงานชิ้นหนึ่งชิ้นสองให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ คุณครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก็ขอให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย